สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Games Memory นะครับผม ก็วันนี้ครับกลับมาเออใช่ดิไม่ใช่กลับมาครับผม จะมาเล่นเกมอันนี้ครับผม Fishdom กันนะ ก็เกมนี้ครับ ที่โหลดมาเล่นก็เหมือนเดิมครับ เพราะว่า เหตุผลว่าเกมนี้เป็นเกมที่ ลองโหลดเล่นมาแล้ว ถ้าเกิดทำตามเงื่อนไขผมจะได้เงินเนาะจากแอปที่เขาใช้ทดสอบเกมหรือแอปชวนเล่นเกมนะ ก็ทำนองนี้ครับ เกมนี้ที่ผมเลือกมาเล่นหนึ่งก็คือได้เงินแน่นอนเนาะสองคือ ผมเห็นแอป ของเกมเนี่ยว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นเกมมันเป็นเกมที่สนุกนะ แต่พอมาเล่นจริงๆแล้ว กลายเป็นว่า เอ้า Candy Crush ว่ะ Candy Crush เฉยเลยอ่ะโห ผมแบบ หมดอารมณ์ เลยครับ ก็คือตอนแรกที่ผมเห็นแอป โฆษณาเกมเนี้ย เป็นรูปที่ปลาตัวเล็กกินปลา ไปเรื่อยๆจนตัวเองใหญ่ขึ้นใช่ไหม นั่นแหละครับ ผมแบบเฮ้ยโอ้โหเท่ว่ะน่าเล่นสนุก ผมก็เล็งๆเกมนี้ไว้ตั้งนานแล้วแหละ แต่กลายเป็นว่าพอมาเล่นจริงแล้ว อ้าว อะไรวะ เกมนี้ โอ้ แย่มากครับหลอกลวงผู้บริโภคครับ แต่จะบอกว่าหลอกลวงก็ไม่ถูก เพราะมันมีบาง มันเหมือนเป็นมินิเกมอ่ะ มีนะ ที่ โผล่มา โอ้โห ผมแบบ คือมันก็มีอ่ะ ที่ให้เล่น ปลาตัวเล็กกินปลาตัวใหญ่อะไรเงี้ย มี โอ้โห มีอยู่ แต่ว่ามีน้อยมาก ส่วนมากเป็น Candy Crush หมดเลย ก็อย่างที่เห็นตรงนี้นี่ครับผม Candy Crush หมดเลยครับ โอ้โห แล้วแบบ พอไม่ได้กลับเข้ามาเล่นนี่คือลดแลกแจกแถมกันสนุกสนานเลยนะ ก็ครับผมอย่างที่เห็นนะ Candy Crush ครับผม ก็ จริงๆแล้วบางทีมันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ มีมินิเกมให้เล่นนะ ไหนดูซินี่เกมอย่างนี้ครับ มินิเกมอย่างนี้ ก็คือจะมีอย่างนี้นะ แล้วก็มี เอ้า เฮ้ย ทำไมอ่ะ โอ้ แล้วก็มีให้กินปลานั่นแหละ ผมเลยแบบ เซ็ง ไอเกม ไอแนวกินปลาเนี่ยนะมันควรที่จะมีเยอะ มันควรที่จะมีเยอะที่สุดสิ กลายเป็นว่าเป็นแนว Candy Crush ไปครับ ซึ่งผมแบบ อะไรวะ ไม่ค่อยชอบเลย คือเกมแนว Candy Crush นี่มีเยอะแล้วอ่ะ เพียบเลย มา เยี่ยมมากครับ มา มันลดแลกแจกแถมขนาดนี้ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะ ดีไม่ดีเพราะว่าเกม ไปได้ไม่สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่น่านะ เพราะว่าที่ผมเห็นอ่ะ มันยังมีไอ้นี่อยู่เลย มีไอ้เนี่ย มี เดี๋ยวก่อนนะ มัน reload ผมเหรอเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ด่าน108ถ้าเกิดเมื่อกี้ ตอนที่เปิดไลฟ์มา ทุกคนน่าจะ ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆจะเห็นนะว่าผมอยู่ด่าน123มาก่อนนะ นี่มัน rollback ว่ะ ก็นั่นแหละครับผม ไม่ว่ากันเล่นอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ มันก็ทำนองนี้แหละครับผม เวิร์บ เยี่ยมมากครับ อะไรแค่นี้เหรอ หมดแล้ว อะไรวี บูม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  อ่าฮะ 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 โอเค ผมจะจัดการไอ้สีแดง เยี่ยมมากครับ ไป ก็ทำนองนี้ฮะ งงมาก มัน rollback เฉยเลย โอ้โห เอ้าเมื่อกี้บอกว่าจะเล่นแค่ด่านเดียวไม่ใช่เหรอ อีกแค่ด่านเดียวโอ้โหอะไรกันนี่ผม อืม อืม บืบ รวบรวบรวบ อืม อืม อ่า อืม โอเค อืม โอเค อืม โอเคปะ เรียบร้อยครับเสร็จ ก็ทำนองนี้ครับ มัน rollback อย่างนี้ผมเซ็งมากเลยว่ะ อ๋อไม่มีด่านให้ ไม่มีมินิเกมให้ผมไปนั่งกินปลาแล้วอ่ะโอ้โหเซ็ง จริงๆแล้วมันมีมินิเกมอย่างอื่นด้วยนะที่แบบพาไป map อื่น แล้วก็ เออ นั่นแหละแล้วก็เล่นตามล่าสมบัติไปครับ และตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือประมาณว่าหาเงินมาตกแต่งบ้าน แล้วพอบ้าน สามดาวตรงนี้เต็มใช่ไหมก็ได้ของแล้วก็เปลี่ยนแมป เนี่ยก็อย่างที่เห็นครับ ก็ทำนองนั้นนะ แล้วก็ ซื้อปลาครับ ก็ซื้อของตกแต่งทั้งหลายแลตรงนี้ก็เป็นเหมือนกาชาปอง หรือเปล่า มันซื้อเลยอะซื้อปลาเลย เรียบร้อย2ดาวครับแล้วก็ได้ของมา ย้ายบ้านได้แล้วครับพอ2ดาวปุ๊บย้ายบ้านได้เลยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเกมนี้ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะ ส่วนมากจะเป็นแบบแนว Candy Crush ซะมากกว่าแล้วก็จะมีมินิเกมที่แบบว่าเข้าไปตามล่าหาสมบัติ เหมือนแนว RPG ธรรมดาวิ่งไปวิ่งมานั่นแหละครับผม ซึ่งนั่นเป็นกิจกรรมเนาะ แล้วก็มีมินิเกม puzzle นะที่อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับผมที่ดึงเข็มนะ แล้วก็จะมี อะไรอีกอะผมดันจำไม่ได้ แต่คือที่ผมจำได้ติดตาเลยคือผมเสียใจมากกับไอ้เกม ที่แบบว่าให้ปลาตัวเล็กกินปลาตัวใหญ่ไปเรื่อยๆอ่ะ กินปลาไปเรื่อยๆกินปลาไปเรื่อยๆแล้วก็จนถึงบอสตัวสุดท้ายอ่ะ จริงๆแล้วเกมนั้น คือผมอยากเล่นเกมนี้เพราะเกมนั้นเลยนะเพราะไม่ได้เกมอันนั้นเลยครับอันนี้มั้ง น่าจะเป็นอันนี้ครับผมเขาไอ้นี่ แนะนำกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะมาแล้วผมดันมาตรงช่วงคาบเกี่ยวที่กิจกรรมเก่าจบแล้วก็ กำลังจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาอะไรทำนองนี้ครับ ซวยเลย กดผิด ไม่มีเงินใช่ไหม ก็ครับ แน่นเอียดครับ ผมไม่มีอะไรเลยผมแค่แบบ ว่ามีเงินก็ซื้อเงินก็ซื้อไม่จัดเลยครับ ทำนองนั้นครับ ก็นั่นแหละครับผมสำหรับเกมนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมนี่ก็เป็นแค่กิลเฉยๆนะ แล้วก็อย่างที่เห็นครับผม พวก Save Progress อะไรอย่างนี้ option ทั้งหลายแหล่โอเคนะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในเกมหน้าครับสวัสดีครับ